ตรงนี้ค่ะได้พาไปที่เชียงใหม่ค่ะขึ้นเหนือกันเลยนะคะ ซึ่งททท.สงขลาค่ะก็จับคู่กับททท.เชียงใหม่นะคะ เสริมศักยภาพพัฒนาและก็ยกระดับคุณภาพมาตรฐานการบริการด้านการท่องเที่ยว เชื่อมโยงการท่องเที่ยวข้ามภูมิภาค จัดกิจกรรม Networking Dinner พบปะเจรจาธุรกิจ ทดสอบสินค้าบริการทางการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้โครงการ The Link Local to Global at เชียงใหม่ค่ะ ที่โรงแรมโนโวเทลเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานหาดใหญ่ นำสมาคมโรงแรมผู้ประกอบการนำเที่ยว และก็สื่อมวลชนจากจังหวัดสงขลา เดินทางจัดกิจกรรม Networking Dinner พบปะเจรจาธุรกิจ และทดสอบสินค้าบริการทางการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้โครงการ The Link Local to Global at เชียงใหม่โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและก็ยกระดับคุณภาพมาตรฐานการบริการด้านการท่องเที่ยว ให้สอดคล้องกับพฤติกรรมและทัศนคติของนักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมาย อีกทางกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวต่อเนื่องในพื้นที่เชื่อมโยงสงขลาเชียงใหม่ค่ะ
นางสาวมันธนาภูธารารักษ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ได้จับโคเชื่อมโยงการท่องเที่ยวแบบข้ามภูมิภาคกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ซึ่งเมื่อเดือนมิถุนายน 2566 ที่ผ่านมานะคะก็ได้ทำ Business to Business กันไปแล้วโดยผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจากทางจังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางมายังพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อเจรจาทำธุรกิจร่วมกันรวมไปถึงได้ทดสอบสินค้าและบริการต่างๆทางการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาดังนั้นค่ะในวันนี้ทางฝั่งผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาก็ได้เดินทางมาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวต่างๆตามโปรแกรมเป็นการทดสอบสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวนำไปเป็นข้อมูลนำเสนอให้กับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายต่อไปพร้อมถือโอกาสเยี่ยมเยือนพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วยค่ะ
มั่นนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะได้มีนักท่องเที่ยวจากทั้งสองพื้นที่เดินทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงระหว่างกันนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะเราจะได้เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของทั้งสองพื้นที่ทั้งภาคใต้และภาคเหนือนะคะ สิงห์เหนือเสือใต้นะคะ ได้ มีการบูรณาการการทำงานอย่างนี้ แล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของสองพื้นที่ คาดหวังว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยว จากต่างภูมิภาคเนี่ยเดินทางมาหากันเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ด้านนางสาวสุรัตดาสรุติลาวัลย์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ก็ได้กล่าวถึงการท่องเที่ยวข้ามภูมิภาคระหว่างภาคเหนือเชียงใหม่กับภาคใต้สงขลาภายใต้โครงการ The Link Local to Global ว่าเป็นการนำศักยภาพด้านการท่องเที่ยวทั้งสองจังหวัดมานำเสนอให้กับสมาคมโรงแรมผู้ประกอบการนำเที่ยวทั้งสองจังหวัดได้มาพบปะเจรจาธุรกิจระหว่างกันให้เพิ่มมากขึ้นสามารถเชื่อมโยงการขายต่อเนื่องทั้งสินค้าและก็บริการด้านการท่องเที่ยวเป็นการกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวในการเดินทางท่องเที่ยวข้ามภูมิภาคระหว่างกันได้ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะเส้นทางภายในประเทศเท่านั้นนะคะ แต่ว่าสามารถเชื่อมโยงไปในเส้นทางของต่างประเทศได้ด้วย ทางนี้นะคะมั่นใจว่าโครงการนี้ตอบโจทย์พฤติกรรมการท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี เกิดการกระจายตัวด้านการท่องเที่ยว และก็เป็นการช่วยเพิ่มรายได้ด้านการท่องเที่ยวให้สูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ
ลิงก์เนี่ยหมายถึงเป็นการลิงก์ทั้งเชื่อมโยงทั้งเส้นทางท่องเที่ยวในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศนะคะถ้าเป็นเส้นทางท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยเราก็อยากให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวข้ามภูมิภาคนะคะระหว่างภาคเหนือกับทางภาคใต้นะคะภาคเหนือไม่มีทะเลนะคะมีแต่ดอยเราก็อยากจะไปเที่ยวทางภาคใต้ที่มีทะเลนะคะเป็นจุดขายในขณะที่คนทางใต้ก็อยากมาสัมผัสอากาศหนาวจากทางภาคเหนือนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวข้ามภูมิภาคระหว่างกันได้นะคะโดยปกติเนี่ยลักษณะนิสัยของคนไทยเนี่ยนะคะก็จะนิยมเดินทางท่องเที่ยวกันภายในภูมิภาคด้วยกันเองนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ เราก็อยากจะให้เกิดการกระจายตัวของเชิงพื้นที่แล้วก็ช่วงเวลาการท่องเที่ยวแล้วก็ในเรื่องของรายได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการเดินทางท่องเที่ยวข้ามภูมิภาคเนี่ยระยะเวลาพำนักก็จะยาวขึ้นนะคะการใช้จ่ายก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะคะก็จะเป็นการช่วยเพิ่มรายได้ทางด้านการท่องเที่ยวให้เพิ่มมากขึ้นนะคะให้กับ destination ที่ ลิงก์กันเชื่อมโยงกันเนี่ยนะคะสามารถเดินทางไปได้โดยสะดวกแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเกิดรายได้